รอรถบรรทุกครับรอรถบรรทุกรถคันใหญ่3คันอ่ะรอรถบรรทุกครับไม่คัน
รถโคตรช้าเลยวะ
เอาจริงเอา C8 สักกลุ่มหนึ่งไปสเกลแล้วก็เคลียร์ด้านหน้าให้ก็ได้
ไอ้ C8 อีกคันหนึ่งขึ้นเพิ่มขึ้นไปอีกคันหนึ่งครับไปข้างหน้า3คันครับแล้วก็ไปป่วนไปดูแล้วเรา
หลังเข้า
ขึ้นมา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 
ไป
ไปออกขวาออกขวาออกขวาให้รถบรรทุกไปก่อน
เลนซ้ายเลนซ้ายเลนซ้ายเลนเข้าเมืองมีกำลังแบบพุ่งเข้ามาเลย
โอเคโอเคไปไป
ไม่เป็นไร
ข้างหน้าเคลียร์แล้วข้างหน้าเคลียร์เลยก็คือเจอก็ยิงสกัดเอาไปเลยก็ได้ครับ
เดี๋ยวก็ยิงทิ้งแล้วสู้ๆนะครับเกาะกลุ่มหมุนไปนะไปข้างหน้าเขาไปปวดก่อนเลย
ยกเดียวนะยกเดียวนะยกเดียวนะ
ข้างหลังข้างหลังลุงมิกลุงมิก
รอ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 รถบรรทุกได้
ข้างหลังข้างหลังมาคันเดียวข้างหลังมาคันเดียว
รอบนไฮเวย์มีรถลงมานะบนไฮเวย์เห็นไหมไฮเวย์ซ้ายเห็นป่ะพี่ไฮซ้ายพี่อะซ้ายพี่เห็นป่ะ3-4 คันอะ
ข้างหลังข้างหลังรถเยอะมาก
โอเคใจเย็นครับใจเย็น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 ถ้าไอ้เขาไปป่วน C8 ก่อนเลยเราสั่งไปเขายังเข้าถึงรถบรรทุกไม่ได้เราใจเย็น
ยิงไล่ก็ได้
ตอนนี้มี
ยิงไล่ไปก่อนยิงไล่ไปก่อนยิงไล่ไปก่อน
ไม่มีใครกล้าเข้าเลยวะ หลังครับหลังเข้ามานะดูหลังด้วย
หลัง C8 ถอยไปป่วนหลัง C8 ถอยไปยิงเลยถอยไปยิงมาเลยเขาเข้ามาก็ยิงแม่งทิ้งแม่งเลย อย่าชนกันนะที่สำคัญนะพยายามอย่าชนกันเข็มขัดดูเข็มขัดด้วยครับสวยครับสวยสวย
มีคันนึงเขาได้มีรถอะไรไม่รู้
ข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้าเข้าข้างหน้าข้างหน้าอัดเข้ากลาง
เออรถระเบิดโอ้
ไฟไหม้
สวยสวยไปเลยอย่าปวดรอรถ
ระเบิดเลย
รถมันดูโคตรแรง
โคตรโหดเลย
เฮ้ยเอา
บนเขาบนเขาขวาบนเขาขวาบนเขาขวาในพุ่มบนเขาขวาในพุ่ม เขาขวาในพุ่มครับ
แล้วที่มันขับถอยหลังนี่ยังไง
อย่ายิงเพื่อนกันเองนะเล็งดีๆนะ
ไปเลยครับไปเลยรถบรรทุก
ไปที่รถบรรทุกครับรถบรรทุกเดินหน้าครับรถบรรทุกเดินหน้า
หน้าเลยครับเดินหน้าเลย
รถบรรทุกไม่ต้องจอดเลยครับไปเรื่อยๆ
ไม่คือใช่ไม่มันจอดต้องจอดครับรถบรรทุกครับจอดบางหน้าจอด
ใช่ครับมันเป็นรถจอด
ถ้าสมมติมีคนมาบัมรถบรรทุกต้องจอดใช่ไหม
ใช่ครับต้องใช่ต้องจอดครับต้องจอด
ระวังครับระวัง
ปล่อยเลยนะ
หลังหน่อย
หลังเต็มเลยหลังเต็มเลยหลังเต็มเลย
โอ้ยหลังโอ้โหหลังโคตรเยอะโอ้โห
หลังเต็มหลังเต็ม
เดินหน้าไปก่อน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 
ดันไป
เดินหน้าไปเลยครับเดินหน้าไปเลยเดินหน้าไปเลย
คุมหลัง
พี่เซลอย่าลืมพี่อย่าทิ้งไปไกลพี่เซล
ชิดรถหน่อยครับ
ยิงยางไป
ไปครับลงทุกไปครับลงทุกไป
ไปดันดันครับดัน
เคลียร์ทางหน่อยเคลียร์ทางหน่อย
เคลียร์ทางเคลียร์ทางเลยเคลียร์เลยเคลียร์เคลียร์เคลียร์ รถใหญ่มาเคลียร์รถใหญ่มาเคลียร์
โอ้ตีลังกายัดเก้
อย่าบัมอย่าบัมอย่าบัม
เราต้องถอย
ยิงด้วยอย่าลืมอย่ายิงด้วยยิงด้วยยิงด้วยกลับไปกันรถบรรทุกกลับไปรถกลับกันรถบรรทุกครับ
ยิงคนไหนครับยิงคนไหน
ข้างหลังข้างหลังข้างหลัง อ๋อข้างหลังอยู่ครับ
แตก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 
ตายตายตายปั๊มข้างทางปั๊มไป
ระวังระวังอย่าชนอย่าชน
เดี๋ยวแป๊บนึงครับแป๊บนึงจอดรอผมได้ไหมรถผมควันขึ้นหน่อยครับรถผมพังจะพัง
จอด
รถผมพังรถผมพัง
ลูกขบวนก่อนตอนนี้
รถใคร
รีแรกก่อนครับรีแรกก่อนรีแรกก่อนรีแรกก่อน
ตั้งกระบวนตั้งกระบวน
ข้างหลังเยอะข้างหลังเยอะครับข้างหลังเยอะครับข้างหลังเยอะ
ระวังตกระวังตกคันใหญ่ระวังตกคันใหญ่ใครตกอ่ะ
จอดครับจอดจอดครับ
ข้างหลังตายครับข้างหลังตายเยอะนะข้างหลังตายเยอะ
โอ้ยมินโฮเปลี่ยนดิมินโฮขับลงมามินโฮได้แล้ว
ไอ้
รถผมจะพังรถผมจะพังกันเหรอ
ข้างหลังตายข้างหลังตาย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 ข้างหลัง
พี่ตีอยู่ไหนพี่ตี
สวยอ่ะใครเราซ่อมเลย
ลง
อ่ะสามสองขาวยังไม่ตายอยู่อยู่
แตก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 แล้วแตกแล้ว
ลงมาเข้าผมหน่อยครับล่างสะพานครับฮัลโหลเขาเยอะมากเขาเยอะมาก
ครบหน่อยครบหน่อยครบหน่อย
ข้างล่างข้างล่างข้างล่าง
จอดปิดไว้จอดปิดไว้
เฮ้ยใครชนไอ้เหี้ย
cover
ซ่อมลง
เฮ้ยเขาจะเข้ามาเขาจะเข้ามานะ
ลงหน่อยลงหน่อยลงหน่อยใครอยู่บนรถอะ
หลังมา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 
เอาตายเป็นอะไรตายวะ
ตอนนี้
ต้องไปแล้วต้องไปแล้วเขามา
ใจเย็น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 รอเพื่อนก่อนรอเพื่อนก่อนไล่เพื่อน relax ก่อน
หานเป็นไรอะ
พี่ฮานมอง
เป็นไรโดนยิงเหรอวะ
มาแล้วเนี่ย
ขึ้นรถขึ้นรถบัมแล้ว
โอ้ยผมตกเหี้ยสวยแล้วแป๊บนึงผมลองขึ้นไป
บอกแล้วให้กลับมา
ผมตกแป๊บนึงรอผมแป๊บนึง
ได้ครับได้
วิ่งแม่งมุดรูมาปิดก่อน
มาช่วยหน่อยC8มาช่วยหน่อยC8มาช่วยหน่อย
ไปเลยไปเลยไปเลยขึ้น
ไปเลยครับขึ้นต่อเลยครับ
ตรงไหนตรงไหนตรงไหนช่วยตรงไหน
เข้ามาแล้วเข้าไปได้แล้วเข้าไปได้แล้วเข้าไปได้แล้ว
ค่อยๆไปครับค่อยๆไป
รอแป๊บนึงรอผมนึงขบวนเหมือนเดิมอย่าลืมขบวนเหมือนเดิมครับ
เฮ้ยเพื่อนเราโดนยิงช่วยเพื่อนหน่อยช่วยฝั่งขวาเพื่อนเราโดน
ข้างหลังข้างหลัง
สวยแตกแล้วแตกแล้วแตกแล้ว
ยิงซูเปอร์ขาวดีครับ
เอ้ยตรงนี้เราจะอันตรายนิดนึงนะเราต้องใจเย็นนะคันใหญ่ต้องช่วยคันใหญ่ต้องช่วย
ไป
ไปกลับมาดิใครขึ้นเขาใครไปบัมบนเขาอ่ะมาดิกลับมา
โดนรถชน
ระวังระวัง
โอเครถบรรทุกขึ้นแล้วรถบรรทุกขึ้นแล้วครับรถบรรทุกขึ้นแล้ว
กระบองกระบองเลย
ระวังกันด้วยนะครับตอนนี้
คนยับ
ทำไมรถบรรทุกขยับไม่ได้ครับพังเหรอ
เอาปืนนี่
อุ้ยบออุ้ยโทษโทษปั๊มยาปั๊มยา
รถบรรทุกขยับได้แล้วครับทุกท่านครับเตรียมตัวทุกท่าน
ขึ้นขึ้นขึ้น
เตรียมตัวเตรียมตัวขึ้นรถครับขึ้นรถ
แตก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 
เสร็จแล้วซ้อมเสร็จแล้วขึ้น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 ตำรวจขึ้นขึ้นรถอุ้ยตำรวจแตกสองครับโดนชน
เกินได้ป่ะพี่
มาช่วยเพื่อนลง
เกิดทันเกิดทันขึ้นด้วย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 
ขอทุกนายมารวมที่รถบรรทุกหน่อยครับ
กับพี่เกเลิกแล้ว
โอเคครับได้นะครับ
แม่งปืนฉลับเข้าหัว
แต่กำลังครับถือ
ต้องลงต้องลงลงครับลงแล้วครับลงแล้วครับ
กำลังไปกำลังไป
อุ้ย
เอสมันจะดับมันต้องซ่อมมันต้องซ่อมมันต้องซ่อมเอส
รวมพี่
แป๊บนึงนะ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 
เดี๋ยวลง
ดับแล้วดับแล้ว เดี๋ยวนึง
เฮ้ย C8 C8 ออกมาช่วยหน่อย C8 ออกมาช่วยหน่อย
มันต้อง
กระบองกระบองงั้นกระบองมาสู้งั้นกระบองมาสู้
คิดว่าเอสจะลงเพราะว่ามัน
คนนี้ถือลูกซองยางคนนี้ถือลูกซองยางคนนี้ถือลูกซองยางคนนี้ถือกระบอง สวยสวยยิงไหม
ลงแล้วครับลงแล้ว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 พอก่อนพอก่อนไหมพอก่อนพอก่อนพอก่อนไหมจะลงแล้ว
สวย
สวยสวยยิงดิ
ตาย
เฮ้ยแล้วใครยิงผมเนี่ยโอ้
ยโอ้ย
ซ้ำซ้ำซ้ำ
ใจเย็นใจเย็นเย็น
เจ็บเจ็บเจ็บ สวยสวย
อย่าปล่อยให้ตัวเองตายนะครับไปรีโหลดนะ
โอเคโอเคเลือดยังเต็มอยู่เฮ้ยข้างบนข้างบนข้างบนช่วยข้างบนด้วย
ข้างบนหน่อยข้างบนหน่อย
ข้างบนข้างบนมามามาข้างบน
ล่างล่างก็มีล่างก็มี
โอ้ยเฮียโคตรเยอะ โคตรเยอะไอ้กล้วยไอ้กล้วยไอ้กล้วยช่วยกันด้วยไอ้สัส
โอ้หน่วงจัด
ใช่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 
ปวดไหนวะ
เฮ้ย
ตำรวจอยู่ข้างหลัง
เอ
ยังไม่ได้
เอ เอ
เขาอยู่ในรถคนนึงก็ตำรวจ
เอเอ เอแบ็ค แบ็คมาดิแบ็ค
คุณตำรวจ
ว่าไงจ๊ะ ว่าไงจ๊ะ
คุณตำรวจ
ว่าไงจ๊ะ
หน่วงที่ไหนเลย
ตาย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 แกตายแล้วแกตายแล้วตีตีพี่ตี
สัตว์เอ้ยโคตรเยอะเลยเฮีย
ตรงนี้คนนึงอยู่ตรงนี้คนนึงอยู่ตรงนี้คนนึงอยู่ตรงนี้คนนึง
โอ้ไม้ดูดไม้ดูด สัตว์โคตรเยอะไอ้เฮีย
ไม่โดน
คนเดียวอ่ะ
สวย
คนเนี่ยคนนี้คนนี้คนนี้พี่ตะวัน
ไอ้กล้วยไอ้กล้วยไอ้สัตว์
กล้วยพี่กล้วยพี่สาวพี่สาวพี่กล้วย
บนรถบนรถบนรถ
บนรถบนรถบนรถลบลบลบ ลงมาแล้วตำรวจลงมาแล้ว
นู่นข้างหลังบนหินนี้
นี่ไงนี่ไงบนรถนี่ไง
อ๋อตีดิ ตีดิตี
ซ้ำ อุ้ยเฮีย ไอสัตว์เอ้ย นิดเดียวโดนขี้เลยมันจะบองกับไม้เบสไม่อันนี้ละ ผมเป็นเด็กแบบใช้ยับมากอะท่านผู้ชม โดนโจรโถมมาขนาดนี้ ใครวะน่ะ <laughs> มาเติร์ดโทษท็อป ไหนเกิดทัน แล้วก็บองตำรวจยังโหด ไม้สามไอ้เหี้ย ปั๊มปั๊มปั๊มเป็นเด็ด โอ้โหตีกันเองตีกันเอง โอ้ยอย่าไปวัดเรียบร้อยโดนขี้นะ
โอ้ย อุ้ย
กระบองแรงมันรู้มันโดนน่าจะโดนกระบองอะกระบองโคตรแรงไอ้เหี้ย เออ ปาก ปากล้มเรียบร้อยกระบองโคตรแรง เดี๋ยวกระบองคนเดียวจะ ไอ้ยี่ตำรวจกระบองคนเดียวโคตรแรง กระบองโคตรแรงกูบอกเลยว่าขอบคุณพี่โสพลมากนะครับผมสำหรับค่ากัญชานะครับสำหรับ100ลูกนะครับผมมากนะครับโอ้โหวันนี้พี่โดเนทมา330 บาทนะครับขอบคุณพี่โสพลวิทย์มากนะครับโอ้โหนานๆมาทีนะครับพี่ขอบคุณมากนะครับ ไอ้นั่นโคตรเจ็บอ่ะ2ทีแบบ เลือดหายมิดหลอดอ่ะเขาบอกเลย มึงคิดว่ากระบองอ่ะอันนี้ใครชนะถ้าไม่โดนขี้ก่อนอ่ะชนะอยู่แล้ว ไม้สามอ่ะ ทีเดียว <laughs> ทีเดียวกระบองโคตรแรงก็เจ็บ เหมือนแบบไม้เบสมาปราบบอสอ่ะ เอายินดีเปลี่ยนปืน เปลี่ยนปืนสองยับ เรียบร้อย ตำรวจยังเหลือตำรวจยังเหลือ ปืนจริงเอาไม่อยู่ท่านผู้ชม เทียบยิงโคตรเดือด ควบ FPS ผมตกอ่ะเหลือ30อ่ะตอนนี้ ถ้าเกิดทันนี่ได้เล่นต่ออยู่นะ แต่ถ้าจนเกิดก็แย่กัน ยามได้ยินไหมยาม
ครับ
ขอเป็นเดทหน่อยได้ไหมอ่ะ
ครับไม่ได้แล้ว
ไม่ได้เหรอ
ครับเอาเท่าที่ไหวครับตอนนี้
ไม่ได้
ไปต่อเลยไปต่อเลย
น้องมีอยู่ประมาณ27ที่
ใครแบ่งหน่อยได้ไหม
ค่อยมาขอกัน
รถบัมไปหน้ารถบัมไปหน้าเลย
รอบหน้าพี่
โอเค
น้องให้
ได้ ไหวเรายังไหวอยู่ใช่ไหมฮัลโหลทุกคน
คันหน้ามาคันหน้า
ได้พี่น้องไหวน้องไหว
โอเคเพราะว่าเนี่ยใครที่แบบไม่ได้อุ้มใครมาอันนี้มานะสักคนหนึ่งนะ แวะไปอุ้มเพื่อนหน่อยสักคนหนึ่งเดี๋ยวเพื่อนเขาไม่มีรถมา
เก็บกระสุนปืนจริงไว้กันด้วยนะครับเดี๋ยวไม่มีใช้ตอนเขา
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
เหลือนัดหนึ่งครับ
มันมีตำรวจที่
เทเซอร์ยิงยางไปก่อน
ที่เพิ่งเขาแตกอยู่พี่
แต่พอแตกสอง
350 350
ที่พี่ไปรับพี่จินเหรอวะคนนึงอ่ะ
ไหนอ่ะ
ยามมีกล่องซ่อมไหมยาม
ตอนนี้ไม่มีเลยครับหมดแล้วเหมือนกัน
ลุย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 พร้อมพุช
ลำสองเจ็บลำสองเจ็บลำสองเจ็บ ใคร
หลังเข้าหลังเข้า
ไปจีที่ไปจี
ใครว่ากลับมารับหน่อยได้ป่ะกลับมารับหน่อยได้ป่ะ
ไปเดี๋ยวกูกลับไปเดี๋ยวกลับไป
สวยหลุดรางไปแล้วหลุดรางไป
ที่อยู่นะสี
ไอ้กล้วยอยู่ไหนกล้วย
350 350
ผมอยู่นะคุกพี่นะคุกอยู่นะคุก
ล้อแตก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 ซ้ายหมด แตกแตกแตกเหลือล้อเดียว
ไอ้กล้วยมีเป็นเดทเหลือให้พี่สักอันไหม มีการดูได้มีกี่อันในกระเป๋า
ลำสองลำสอง
รางหลุด
ไหนหน้าคุกตรงไหนวะ
สุดมาด้วยนะครับกระสุนปืนจริง
ไหนดาบมา
ใช่เหรอใช่เทเซอร์
ไอพี่
ผมตรงปั๊มหน่อยเกิดแล้ว
ไล่ไปเลยไล่ไปเลยสวยสวย
ไอ้กล้วยอยู่ไหนไอ้กล้วยแตกก็เหรอ
ชนรถขนก่อนชนรถขนก่อน ชนรถใหญ่ก่อน
รถนั้นโดนบัมรถใหญ่โดนบัมเฮ้ยโดน
ชิบหายแล้ว
ลำสองลำสองแดง รถใหญ่รถใหญ่เข็นหน่อยเข็นหน่อยเข็นหน่อย
ติด
ชนได้หน่อย
หยาบเลยไม่ขยับเลย
ช
นรถใหญ่ให้แต่ซีแปดบิน
ต้องรถบัมมาชน ไม่ต้องลงอีกรอบนึงครับผมย้ำว่า
เดี๋ยวทุกคนมารวมกันที่จุดตรงรถใหญ่เลยครับก็เตรียม reset
เวรกรรมรถคว่ำอีกแล้ว
ชิบหายแล้วรถคว่ำลิเกเลอร์ไอ้เหี้ย ชนอีกฝั่งหนึ่งได้ไหม
สวย
สวย
ตอนรอมารับผมตรงปั๊มคนหนึ่งได้ไหมครับ
เดี๋ยวไปรับเดี๋ยวไปรับ
จะชิบหาย
จะครับเรียนจะนะ
ที่เหลือล้อหน้าล้อเดียวแล้วอ่ะ ใครมีกล่องส้มบ้างอ่ะใครมีกล่องส้มบ้างอ่ะส้มให้ผมหน่อยได้ไหมอ่ะ
นี่ผมอยู่นี่
น้องมี
ซ่อมรถอันนี้เลยรถปั๊ม
คันไหนพี่
คันหน้าสุดอ่ะ
โอเคโอเคโอเคน้องลง
แต่หมดเลย ของที่ปั๊มโดนยิงหนักเลย
SMG หมดลิ้นแล้ว SMG หมดลิ้นแล้ว
รวมแล้วก็ลงยิงได้เลยครับเดี๋ยวผมจะพยายาม
โอ้ ได้บินได้
โหเฮีย เด็ดโดแม่งบัฟกูเละเทะ โหรับไม่ได้ว่ะรับไม่ได้ว่ะโดนลุม
ที่แฟดจีทีล่วงครับแฟดจีทีล่วง
พอครับพอผมลงแล้วพอไม่ต้องบัมไม่ต้องบัมไม่ต้องบัมละเดี๋ยวลงละ ไหนมโนคนไหนวะมโนคนไหนวะ อันแน่ ลูกซองไหนแม็ก อุ้ยโอ้โห อันแน่อย่าตามอย่าตาม
ช่วยเพื่อนด้วยครับช่วยเพื่อนหน่อยตรงนั้นนะครับข้างหน้า
เป็นเด็กกูอยู่ไหนหมด
หลังเข้านะหลังเข้านะระวัง
ยัง
เอ๊ะ ตายแน่แบ็ค
เกิน
อย่าตีกูโอ้โหเจ็บจุ๋ย สวยสวยสวยกันไว้ cover ไว้ ยึดทีพีนี่ไว้
เฮ้ยโดนยิง
เกิน
ระวังตีไป
ไป
สุดเท้าสุดเท้า
เอ๊
อย่าโกงเว้ย อย่าโกงเว้ย
เรียบร้อยได้
ไปช่วยเพื่อนหน่อยครับเพื่อนดนตรีอยู่ตรงนู้น
ตรงไหนฝั่งไหน
ข้างหน้าเคลียร์ข้างหน้าเคลียร์
คุ้มกันรถไว้
เฮ้ยมีใครมี bandage เหลือไหมมี bandage เหลือไหมสักอันไอ้สักห้าอัน72 72 72
ยิงสุดน้ำเงินให้หน่อยยิงสุดน้ำเงินให้
สักห้าอันห้าอันก็ได้
ยิงแล้วสุดน้ำเงิน
ครับอุ้ยสามอันเหรอได้
ถอยกลับมาเล่นแถวนี้ก็ได้นะถอยกลับมาเล่นข้างรถใหญ่ก็ได้
คนหนึ่งลูกซองคนหนึ่งกระบองแบ่งกัน regroup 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 regroup
รถใหญ่ก็ได้
ที่พิกได้ไหมครับเนี่ย
ใครที่ต้องการ bandage บ้าง
ผม
มีบ้านมีโฮเหลือเยอะป่ะ
มีอยู่20กว่า
หลังเข้าครับหลังเข้า
แบ่งไงเดี๋ยวขอ
ตรงไหนตรงไหน
น้องอยู่ข้างบนน้องอยู่ข้างบนมาอยู่ข้างบน
ไหนบนรถป่ะนี่ไงขอได้
หลังเข้าครับหลังเข้า
ขอสามอันขอสามอันสองสามอันก็ได้สองอันก็ได้84
ใครอยู่บนรถรอ
ใครไม่ไหวถอยมาใครไม่ไหวถอยมานะครับ
เรา reset รอบ
กลับมา reset รอบ
ใครไม่ไหว
กลับมาเล่นตรงรถก็ได้นะเพื่อนได้ยิงให้และข้างล่างได้เล่นกระบองได้
รถมาครับ
ยึดพื้นที่ยึดพื้นที่รอเพื่อนเกิด คุณเทคซ้ำตัวนี้น่ะ
นี่กระสุนจริงมีใครเหลือบ้างครับตอนนี้
เหลือครับผม
เหลือ
เหลืออยู่เยอะเลย19น่าจะไม่ได้ยิงเลยแต่ว่าไม่มี
เดี๋ยวให้ตำรวจทุกนายมารวมกันที่รถก่อนตอนนี้ อย่าแยกกันตอนนี้
เฮ้ยกลับมาก่อนกลับมาก่อน
เฮ้ยไปโดนลี่ถอย
ยิงเลย
กลับมาหน่อย
ทุกคนถอยทุกคนถอยครับพอเลย
ถอยมา
ถอยเลยถอยเลยนอลลี่ถอยมานอลลี่
ไม่ต้องตีแล้วไม่ต้องตีแล้วถอยมาเลย
เนี่ยระบำใหม่คันเนื้อของใครนะ
ไอ้นี่เทลไอ้นี่เทลไอ้นี่เทล
ช่วยระบำหน่อยข้างล่างข้างล่างล่างขวาล่างขวา
ล่าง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 
ขึ้นมาขึ้นมา
ไปไม่ไหวลงรถไม่ไหวลงรถ
แตก
ซ้ำเพียเอ
ซ้ำ
แตกเลยครับ
บ้างครับทุกคนเป็นไงบ้างครับ
เอาดิตีดิเดี๋ยวกูตีเองเดี๋ยวกูตีเองเดี๋ยวกูตีเอง
ยิงลูกสองยางเยอะลูกสองยางเยอะ
ยิงดิ
เน้นยิงเน้นยิงไว้ก่อน
ยิงให้หน่อยยิงให้หน่อย
เลยตามเลยตามเลยสวยสวยเอ็นสวยพอ
ให้โจได้เดินบ้างดิเฮ้ย
กระบองแคนดี้กระบองแคนดี้กระบองแคนดี้
ยิงให้หมดยิงให้หมด ถอยก่อน
อุ้ยไอ้เหี้ยโทษ
ล้ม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 
โอ้พี่แซวโคตรแรง
ช่วยกูด้วย
หลังด้าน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 หลัง
หลังเข้าหลังเข้าถอยถอย สวยสวยสวย
ทางเกิดแล้วกระสุนปืนยิง80นัดพร้อมละ
ยามอยู่ไหน
อะไรครับอะไรครับอะไรครับโดนโอ้พันยา
ตัด
มันพันยาอยู่เอาวัน
โอ้เยอะเกิน เยอะเกิน
ตายตายตาย
ตาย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 
ตายครับตาย
ไม่กูจะตายแล้ว
ตำรวจตัวนี้ตำรวจ
ตำรวจ
พี่ฮานอยู่ไหนพี่ฮานอยู่ไหน
พี่วันนึงอยู่ตรงจุดเดียวเรา
ยังโอมาดัฟฟักเกอร์
สองนะตำรวจตายสองนะตำรวจตายสองนะ
เจ็ดแม่โคตรเยอะไอ้สัส ไอ้เจียว
ตีตี
ตีเลยตีเลยตีเลยลุมเลย
โอ้โห
สวยครับสวย
พี่ชายผม
ตอนเราหมดแล้วใช่ไหมลุง
ไอ้กล้วย ไอ้กล้วยมานอนอะไรตรงนี้ เรียบร้อยนอนข้างทางรถไฟ
เฮ้ยตำรวจมีใครหน่วยกล้าตายป่ะดันฮอให้หน่อยดิจะซ่อมฮอ
ไอ้กล้วยเป็นอะไรตาย
ผมโดนรถชนตูดฮอมาอย่างเท่เลยเมื่อกี้เหี้ย
โดนไปพัดปาดอ่ะ
ใช่ไปพัดปาด ใครก็ได้ดันฮอให้หน่อยได้ไหมอ่ะดันฮอให้หน่อยดิ ดันฮอให้หน่อยจะซ่อม
พอมันรับอันนี้นะมันไปบัดมันหมุนนะเว้ย ของกลางหมดแล้วเหรอ
ใช่พี่จบแล้วของกลางหมดแล้วพี่
ได้มาเท่าไหร่
50,000
ใช่เหรอ
ครึ่งทาง
ครับโอ้โห50,000ว่ะ
32ครับ
ใช่เหรอ
ดูทรงถึงจุดหมาย
อาจจะแสนนึง